สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ช่องบ้านน้อยมีหยังมานำเสนอหวัดดีด้านหลังของช่องบ้านน้อยจ้า เป็นปลาร้าบองแซ่บๆค่ะพี่น้องปลาร้าบองของช่องบ้านน้อยเองจ้า นี่จ้ะกระปุกละ100 บาท พร้อมส่งทั่วประเทศจ้า อันนี้เป็นแบบดิบนะคะ ยังไม่สุกนะคะ นี่ค่ะ แดงจึ้งครึ่งอยู่ค่ะพี่น้องโอ้ยบอกมาอยาก100 บาทส่งทั่วประเทศค่ะ พร้อมค่าส่งแล้วนะคะ รวมค่าส่งแล้ว ผู้ใดอยากได้ทักมาเลยเด้อค่ะเด้อ อันนี้สุกแล้วค่ะพี่น้อง สุกแล้วค่ะ ผู้ใดบ่มักกินดิบกะ แนะนำแบบสุกได้ค่ะ 400 กรัม 100 บาทค่ะ ส่งทั่วประเทศนะคะ อันนี้คือแบบพกพาก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ กระปุกน้อยๆ 6 กระปุกอะ100 บาทค่ะพี่น้อง พร้อมค่าส่งค่ะ นี่ล่ะจ้ะ พกพาค่ะ มีฮอดขนาดพกพาห่อข้าวไปกินโรงงานไปทำงาน ติดไปนำค่ะ แซ่บค่ะพี่น้อง อันนี้คือแบบสุกค่ะ อันนี้ก็6 กระปุก100 บาท พร้อมค่าส่งคือกันจ้ะพี่น้อง สนใจทักมาเลยเด้อค่ะเด้อผู้ใดสนใจค่ะ ช่องมาหน่อยก็มานำเสนอปลาร้าบองค่ะ รับประกันความแซ่บจ้า ช่องมาหน่อยกินเมิด2กระปุกแล้วค่ะ ภายใน2มื้อ <laughs> มื้อละกระปุกเลยค่ะ นะคะ สนใจทักมาค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีค่ะ